สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาผัดกะเพราไส้อ่อนหมูกันนะครับ ใบกะเพรานะครับ ผมใช้กะเพราก้านแดงนะครับ อันนี้นะครับซื้อมาห้าบาทนะครับ ผมว่ารสชาติก็จะฉุนกว่านะครับ ผมก็ใช้เตาไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ เราใส่น้ำมันไปเลยนะครับ แล้วก็ผัดพริกกับกระเทียมที่เราเตรียมไว้นะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ผัดให้พอหอมนะครับ กระเทียมกับพริกตำไม่แหลกนะครับหยาบๆผมใช้กระเทียมไทยนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจปอกนะครับ เราได้ใส่เปลือกเปลือกเขาจะไม่แข็งเหมือนกับกระเทียมจีนนะครับ ตอนนี้ก็หอมแล้วนะครับ ใช้เวลาผัดประมาณนาทีกว่าๆนะครับ หลังจากนั้นเราใช้ไส้หมูต้มใส่ไปเลยนะครับ ผมได้ต้มไว้แล้วนะครับ ซึ่งวิธีการต้มนะครับ เดี๋ยวผมติดคลิปไว้ในคำอธิบายนี้นะครับ ใช้ไฟอ่อนๆไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นปรุงรสนะครับ ใส่น้ำมันหอยประมาณช้อนครึ่งนะครับ เพราะว่าหมูเราไม่ได้เยอะนะครับ ใส่น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ซอสปรุงรสประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ ผงปรุงรสประมาณหนึ่งช้อนชา ผมว่าซีอิ๊วดำผมหนักมือไปหน่อยนะครับ ใส่น้ำไปนิดหน่อย ชิมรสชาติดูนะครับ ว่าเราต้องเติมอะไรไปอีกนะครับ ชิมรสชาติเป็นที่พอใจแล้วนะครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆ คือตอนนี้เราผัดไฟแรงแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่กะเพรานะครับ ผมปิดไฟนะครับ ผมใส่กะเพราแล้วผมปิดไฟเลยนะครับ ว่าผมไม่ต้องการให้กะเพราเขาสลดมากนะครับ ผมชอบกินแบบนี้นะครับ กำลังอร่อยเลยนะครับ ตักใส่จานนะครับ กับข้าวจานเดียวนะครับทำง่ายๆ อร่อยด้วยนะครับกะเพราเนี่ยเป็นที่ยอดฮิตเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ